ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
มีอะไรว่ามา
ข้ามีเรื่องจะเสนอ
ว่าไง
นิสัยคนไทยไม่ชอบการบังคับขู่เข็น และการที่ท่านทำเยี่ยงนี้ท่านจะไม่ได้อะไรเลย ทำไมท่านไม่ลองใช้พระคุณเข้าช่วยเล่า
หรือจะให้ทำเยี่ยงไร
ก่อนอื่นเลย ท่านต้องทำให้นางใจอ่อน แล้วหันมาช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้ทำการให้เราสิ
ว่ามาสิจะให้ทำเยี่ยงไร
ไม่ยาก ท่านต้องเลิกทรมานนาง และหันมาเลี้ยงดูนางให้ดี
แล้ว
แล้วหลังจากนั้นข้าจะจัดการ
เจ้าอย่าเล่นตลกกับเรานะ ถ้าเจ้าเล่นตลกกับเรา เจ้าจะต้องตายอย่างทรมานแน่ๆ <laughs> อืม ถ้าเจ้าทำการนี้ได้สำเร็จ เราจะมีรางวัลให้เจ้าอย่างงาม <laughs>
ขอรับ
อ้าวพวกเจ้า เข้าไปปล่อยนางที แล้วพาไปดูแลให้ดีๆนะ พานางไปดูแลให้ดี
ต่อให้เจ้าเอาข้าไปดูแลเยี่ยงแม่ ข้าก็ไม่มีวันใจอ่อนหรอกเว้ย
พี่แก้วนะ ไม่ใช่คนธรรมดานะท่านออกยา เป็นถึงลูกผู้ดีมีสกุลเลยเชียวนะ
และยังมีความรู้เรื่องคาถาอาคมด้วยนะท่านออกยา
จริงเหรอ
จริงแท้
จริงแท้ ขอรับ
ขอรับ
ท่านแก้วจะให้ทำเยี่ยงไรกับมัน
ข้าจะตั้งใจทำงานให้ท่านออกยาให้สำเร็จ ข้าจะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ว่าต่อไป ข้าขอพบกับนายทหารแห่งกรุงศรีอยุธยา นายพิน
ได้
เดี๋ยวข้าจะเข้าไปพูดกับเขา ให้ข้าเข้าไปได้หรือไม่ท่านออกยา
เจ้าคิดจะทำอะไร
ข้าก็จะเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้เขาทำตามท่านไง หรือว่า ถ้าท่านไม่ไว้ใจข้า ก็ไม่เป็นไร
ถ้าเยี่ยงนั้น ก็ได้ ทหาร เปิดประตูให้เขา
นี่นะหรือ ทหารของพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยา ทำไมถึงได้ทอดอะไรเช่นนี้
ข้าผิดเอง ที่หลงล่วงล้ำเข้ามาในเขตแคว้นของละวะ เพราะหลงไหลในความงามของแม่หญิงทิพวารี แล้วพวกมันก็จับข้า
และจับแม่ของเจ้า
ข้าเสียใจ ที่ต้องทำให้แม่ข้าต้องเดือดร้อน และอาจจะต้องทำให้ชาติบ้านเมืองต้องเสียหาย
ข้าดีใจนะ ที่ได้ยินว่าเจ้าห่วงบ้านเมือง
ใช่ แน่นอน
ไหนเลยจะเยี่ยงเจ้า
ทำไม เยี่ยงข้าแล้วมันเป็นยังไง
การที่เจ้าทำอะไรก็ได้โดยไม่มีใครคุม แสดงว่าฝีปากและมันสมองของเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่ย่อย ข้ายอมตายเสียยังดีกว่า ถูกพวกมันครอบงำจนสิ้นราศีเยี่ยงเจ้า
แต่มันก็ยังดีกว่าเจ้า จำเอาไว้นะ ทหารของพระเจ้าแผ่นดินจะเป็นใหญ่ นอกจากจะมีฝีมือและพละกำลัง มันจะต้องมีมันสมองด้วย ต้องรู้จักคิดรู้จักวางแผน ไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์เยี่ยงนี้ การที่เจ้ายอมตาย แล้วแม่ของเจ้า แม่แก่ๆที่เจ้าบอกว่ารักนักรักหนา เจ้าจะยอมปล่อยให้นางตายอย่างทุกข์ทรมานโดยที่เจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยหรือ
นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
เจ้ารู้แต่เพียงว่าข้าชื่อแก้วมังกร จงทำตามที่พวกมันต้องการ แล้วค่อยหาทางแก้ไขทีหลัง
แล้วทำไมข้าต้องเชื่อเจ้า
หากเจ้ามีสมองเจ้าก็ลองใช้ดู แต่ใช้แต่อารมณ์
ได้เรื่องไหม
ต้องให้เวลาเขาคิดหน่อย แต่ข้ามั่นใจ ท่านต้องได้เข้ามาทำการให้แน่
<laughs> ดี เราอยากจะให้เจ้านะไปพบใครคนหนึ่ง เพราะเจ้ามีวิชาอาคม เจ้าน่าจะช่วยทำการให้เราได้มากกว่าเป็นทหารธรรมดา ทหาร พาเจ้าแก้วกับน้องมันสองคนไปพบท่านครูโพธิสาร เรามีการด่วนจะต้องไปทำ
ครับ เชิญทางนี้
นั่นใคร
ท่านครูโพธิสารหรือพ่อครูในแคว้นของเรา นอกจากพญารอแล้ว ที่ครองแคว้นละวา ก็มีท่านครูนี่แหละ ที่เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของพวกเราชาวละวา
แล้วท่านเก่งมากหรือไม่เล่า
เจ้าก็คอยดูก็แล้วกัน
หากท่านเก่งดังว่า เหตุใดจึงต้องเกณฑ์ไพร่พลมาเป็นทหารให้เหนื่อยเปล่าด้วยเล่า เพียงแค่ท่านครูใช้เวทมนต์คาถาเสกอะไรมาสู้รบก็ได้ไม่ใช่หรือ
หยุดพูดเรื่อยเปิดทีเจ้าสม เคารพสถานที่บ้าง
ครับพี่แก้ว
ตามข้ามา นี่คือท่านครูโพธิสาร ท่านครูขอรับ ออกยาสีชัยให้ข้านำคนไทยทั้งสามมาคนหนึ่งเก่งเรื่องคาถาอาคม คงจะช่วยงานของเราได้ขอรับ
ข้าชื่อแก้ว ส่วนนี่คือเจ้าสมเจ้าทองเป็นลูกน้องของข้า พวกเราเป็นคนไทย
คงจะเก่งพอตัวสินะ เข้ามาก่อนสิ นั่งก่อน เอาล่ะเจ้ากลับไปได้แล้วไปบอกออกยาสีชัย ว่าข้าจะจัดการดูแลเจ้าสามคนนี้เอง
ขอรับ